นี่มันผู้ชายคนนั้นที่เขาช่วยฉันไว้บนหน้าผา นินาอุทานขึ้นเมื่อเธอเห็นภาพในจอคอมของเพื่อน เฮ้ย จริงอ่ะ คนนี้แน่นะ โห สุดยอด เนี่ย คุณลาด เจ้าของไร่ราชสีห์ที่เชียงราย ฉันไปสัมภาษณ์เขาก่อนที่แกจะตามขึ้นไปเที่ยวไง นินาหวนคิดถึง ภาพบรรยากาศวันนั้นที่จุดชมวิว ที่เธอร้องกรี๊ดสะดุ้งสุดตัว ทันใดนั้นก็มีแขนกำยำเข้ามาคว้าร่างบอบบางของเธอเข้ามากอด พร้อมกับมือหนาก้านปิดที่ปากของเธอไว้แน่น นินาตัวเย็นวาบ เงียบๆ ถ้าไม่อยากตาย อย่าร้องและอย่าขัดขืน ตามมาดีๆ ลาดชายหนุ่มร่างสูงใหญ่ใบหน้าคมเข้ม บางส่วนปกคลุมไว้ด้วยหนวดเคราและแว่นดำ เขารีบลากตัวนินาเข้ามาในพุ่มไม้ที่มีพื้นที่จำกัดทำให้เบียดตัวกันอยู่แนบชิด นินายังพยายามดิ้นให้หลุด แต่ลาดก็พยายามล็อกตัวไว้ไม่ยอมปล่อย ปล่อยฉัน ฉันบอกให้ปล่อย นี่ยายเด็กทะเลอทะล่า อย่าสะบัดสะบิ้งนักได้ไหม แต่เธอมาอยู่ในเขตปะทะ เขาไม่ให้ขึ้นมา เธอทะเลอทะล่าขึ้นมาเอง ไม่โดนยิงตายก็บุญแล้ว ก็ฉันไม่รู้ปะทะอะไรกัน ไม่รู้เรื่อง ไม่ให้อยู่ฉันก็ลงไปก็ได้ ฉันจะลงไปเดี๋ยวนี้แหละ นินากำลังจะพรวดออกไป ลาดเหลือบไปเห็นคนร้ายสองคนกำลังเดินมาพอดี จึงรวบตัวเธอเข้ามากอดไว้ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ ถ้ายังอยากกลับไปหาพ่อแม่ อย่าทำแบบเมื่อกี้อีก ฉันจะล่อมันไปทางอื่น ส่วนเธอก็อย่าไปไหน อยู่ตรงนี้นิ่งๆ ลาดกำชับก่อนจะปล่อยมือจากนินาแล้วออกตัววิ่งล่อคนร้ายไปอีกมุมหนึ่ง นินาเห็นลาดกำลังต่อสู้กับคนร้าย ก็ตัดสินใจวิ่งหนีลงมาจากจุดชมวิว และได้พบกับอรุณีที่รออยู่อย่างร้อนใจ พออรุณีเห็นนินาปลอดภัย ก็โล่งอก อาทิตย์ต่อมาที่ไร่ราชสีห์ นินาไหว้ขอบคุณลาด ไม่เป็นไร ว่าแต่เธอมาจากไหน ท่าทางไม่ใช่คนแถวนี้ มาจากกรุงเทพ นินาตอบคำถาม เป็นคนกรุงเทพ งั้นเธอมาทำอะไรที่นี่ ลาดทำหน้าสงสัย ฉันมาหา นินาไม่กล้าพูดออกมา มาหาอะไร มาหางานค่ะ นินาโพล่งออกมา มาหางานในไร่เนี่ยนะ เคยทำไร่มาก่อนหรือเปล่าเราน่ะ ลาดเอ่ยถาม ซึ่งนินาก็ส่ายหน้า นึกแล้วงานในไร่ไม่ใช่งานเบาๆ คิดหรอว่าจะทำไหว ตัวแค่นี้เอง ลาดดูแคลน แต่ก็ตัดสินใจรับนินาไว้เป็นคนงาน เพื่อที่จะพิสูจน์อะไรบางอย่าง กระเจี๊ยบเป็นคนงานในไร่ของลาดที่แอบชอบลาดมานานแล้ว แต่เขาก็ไม่สนใจใดๆ พอดีกระเจี๊ยบรู้ว่าลาดได้รับคนงานใหม่ที่เป็นผู้หญิงจึงพากันขึ้นมาดู แกเป็นใครมาทำอะไรที่นี่ยะ กระเจี๊ยบถามโวยวาย หูหนวกเหรอ ถามดีๆทำไมไม่ตอบ หรือว่าเป็นใบ้ พูดกันดีๆสิ คนเพิ่งเจอหน้ากันไม่ควรจะขึ้นแกแบบนี้ ลาดเข้ามาได้ยินพอดี เขาเป็นคนงานใหม่ ขอโทษเขาเดี๋ยวนี้ ลาดสั่งยังโมโห แม่นีเพิ่งมาถึงวันเดียว คุณก็ปกป้องมาแล้ว กระเจี๊ยบคร่ำครวญด้วยความเสียใจ ไม่มีใครดีกว่าใคร เพราะฉันไม่สนใจใครทั้งนั้น คนอย่างฉันไม่อยากมีเมียมีลูก ฉันเกลียดการมีครอบครัว ลาดโพล่งออกมาทำให้ทุกคนถึงกับอึ้งไป ค่ำคืนนั้น ลาดออกมานั่งเล่นกีตาร์รอบกองไฟกับสุเมธตามประสาคนหนุ่มโสด ซึ่งสุเมธก็เล่าเรื่องที่นินาไม่มีบัตรประชาชนให้ลาดฟัง เด็กนั่นไม่มีบัตรประชาชน ลาดตกใจมาก ครับ บอกว่าหาย ยังไม่ได้ไปทำใหม่ พอขอที่อยู่ก็บอกว่าเบอร์ที่บ้านกำลังขอเปลี่ยน เลยยังไม่มีเบอร์ สุเมธเล่าเป็นฉากๆ แล้วลองเช็คจากฐานข้อมูลอินเทอร์เน็ตหรือยัง แน่นอน เช็คจากแฟ้มข้อมูลแล้ว ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ แค่เช็คทั่วๆไป ชื่อนินาทองการเนี่ย ไม่มีคนชื่อนี้เลย สุเมธเล่ารายละเอียด คุณลาดไม่สบายใจเรื่องอะไรกับเด็กคนนี้หรือเปล่าครับ ก็ไม่ได้สงสัยว่าเขาจะเป็นคนร้ายหรอก แค่มันแปลกๆ เด็กคนนี้ดูยังไงก็ไม่เหมือนคนงาน ผมพอจะจำได้แล้ว วันก่อนที่ผมเจอเขา ที่เราไปจับไม้เถื่อนกัน โอ้ ถือว่าเป็นบุพเพสันนิวาสนะครับ เจอกันแล้วเจอกันอีก สุเมธกระเซ้า นินาโทรไปเล่าให้อรุณีฟัง ฉันอยากให้เขาคุ้นเคยกับฉันก่อน แกตั้งสติให้ดีๆนะ แกน่ะเป็นคุณหนู อยู่ที่บ้านมีคนคอยปฏิบัติแทบจะทุกฝีก้าว จะมาเป็นคนงานในไร่เนี่ยนะ แกรู้ไหมว่าวันๆพวกเขาทำอะไรกันบ้าง นินาตอบเสียงอ่อยๆฉันก็ไม่รู้ ฉันขอละฉันโดนอีตาเจ้าของไร่ดูถูกมาทั้งวันแล้ว อย่าซ้ำเติมกันอีกเลย นินา แกแน่ใจจริงๆเหรอ นี่ฟังนะ เรื่องนี้มันสำคัญกับฉันมาก ฉันขอร้องอย่าเพิ่งบอกที่บ้านฉัน ฉันคงจะได้คำตอบเร็วๆนี้ ที่บ้านของบวร คุณพ่อ หนูทำอะไรไม่เคยถูกไม่เคยดีในสายตาคุณพ่อ ทั้งๆที่มันก็หนีออกจากบ้านไป เหมือนหนู แต่หนูผิด ดาราโวยวายใส่บวร บวรเรียกผู้จัดการเข้ามาตำหนิ ทีหลังจะคบใครก็รู้จักระวังหน่อย ชื่อพ่อเลี้ยงศักดิ์ ล้วงลึกลงไปก็เจอแต่หนี้ ติดคดียาวเป็นหางว่าว ผมไม่ทราบมาก่อน เห็นว่าพ่อเลี้ยงเป็นผู้มีอิทธิพลในเชียงราย ไม่นึกว่าจริงๆจะกอบขนาดนี้ เอกชาติหน้าเสีย ทีนี้รู้แล้วใช่ไหม ที่ดินบอกว่ามี เผลอๆเอาป่าสงวนมาหลอกขายให้เราอีกต่างหาก โครงการทั้งหลายแหล่ที่เอามาคุยอวดอ้างทั้งเพ บวรสรุปเสียงเข้ม ที่ไร่ราชสีห์ นินาหลอกถามข้อมูลจากแป้น คุณลาดเขาอยู่ตัวคนเดียวมาตลอดเลยเหรอ โอ้ย ก็มีสาวๆให้ท่าเยอะแยะ ก่อนหน้าก็นางกระเจี๊ยบ ก็พวกแม่ม่ายบางคนใจกล้าเข้าหาด้วยนะ แต่นายก็ตะเพิดไปหมด พวกคนงานผู้ชายมันก็เลยพูดกันว่า สงสัยนายจะชอบผู้ชายมากกว่า เอาอะไรมาพูด แหมก็แปลกไม่ใช่หรอ ผู้ชายอายุขนาดนี้ทำไมไม่มีลูกเมีย แถมไม่ชายตามองผู้หญิง ทางด้านอรุณีก็ได้ขึ้นมาทำข่าวที่เชียงราย พร้อมกับทีมตากล้องและเพื่อน พอมาถึงอรุณีมาที่สถานีตำรวจ ก็ได้พบกรที่กำลังจะออกไปปฏิบัติงาน ผมเป็นสารวัตรประจำท้องที่นี้ มีอะไรไม่ทราบ กรเอ่ยถาม คือว่า อรุณียังไม่ทันจะพูดต่อ ตำรวจคนหนึ่งเดินเข้ามาบอก พอเห็นนักข่าวอยู่ก็เลยเสียงเบากระซิบกระซาบกัน ล่าสุดสายบอกว่าเห็นพวกมันป้วนเปี้ยนอยู่หลังไร่ราชสีห์ คืนนี้มันคงจะเอาแน่ ไร่ราชสีห์งั้นเหรอ กรเครียดและรีบตามตำรวจไป เดี๋ยวก่อนสิคุณ ฉันขอไปด้วยได้ไหม อรุณีเข้ามาขวางไว้ ฉันเป็นนักข่าวจากสำนักข่าวนิวนิวนี่แหละที่ตอนแรกฉันถึงอยากจะคุยกับคุณ อรุณีพยายามพูดดี แต่กรไม่สนใจปิดประตูขึ้นรถ อรุณีอึ้งรีบไปคว้าประตูรถไว้ นี่ไม่ได้ยินที่ฉันบอกหรือไง เสียใจด้วย คุณไม่ได้แจ้งมา ทางเราไม่ได้เตรียม safety ให้กับนักข่าวไว้ คงให้ไปด้วยไม่ได้ ทางด้านลาด กลับมาที่เรือนใหญ่ ก็เรียกนินามาคาดคั้นถามความจริง ทำไมเธอถึงตามไปที่ท้ายไร่ ฉันเห็นพวกคุณเอะอะโวยวายกัน ก็เลยสงสัยว่ามีเรื่องอะไร นินาพยายามหาข้อแก้ตัว ไม่ได้รู้อยู่แล้วหรอว่าเขาจับผู้ร้ายกัน ตกลงเธอไปทำไมกันแน่ฮะ ลาดตวาดถาม ฉันเป็นห่วงไม่อยากให้มีใครเป็นอะไร แต่ในใจของนินารู้ดี คนที่จะเป็นอะไรก็คือตัวเธอ โชคดีที่ได้ลาดช่วยเอาไว้ ฉันรู้ว่าฉันผิด ถือว่าครั้งนี้ ฉันติดหนี้คุณก็ได้ ถ้ามีโอกาสฉันจะชดใช้ให้ แต่ขอให้ฉันได้ทำงานที่ไร่นี้ต่อไปเถอะนะคะ นินาขอร้องลาด ทำไมถึงดื้อแบบนี้ ฉันมีลูกจ้างมาเป็นสิบเป็นร้อยคน ไม่มีใครดื้อเท่าเธอเลยจริงๆ ลาดปรามเสียงดุ ขอร้องละค่ะ วันรุ่งขึ้นอรุณีและเพื่อน ได้มาที่ไร่ราชสีห์อ้างว่ามาขอพบลาด พอดีเห็นนินาจึงรีบเข้ามาหา ถ้าไม่ทำแบบนี้ฉันจะได้อยู่ใกล้เขาหรอ นินาบอกเศร้าๆ แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรฮะ อรุณีถอนใจ มีสิ คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเรา ที่นึกว่าจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว แต่จู่ๆก็ได้มาเห็นเขา ได้มาอยู่ใกล้ๆ รู้ไหมว่ามันมีค่าแค่ไหน จะให้ฉันแลกด้วยอะไรฉันก็ยอม คำตอบของนินาทำให้อรุณีอึ้งไป ไอ้นาแกนี่มันจริงๆเลย อรุณีเข้ามากอดนินาอย่างปลอบใจ พอดีลาดที่มองเห็นเหตุการณ์อยู่ตั้งแต่แรก รู้สึกแปลกใจกับท่าทีของอรุณีและนินา จึงตัดสินใจเดินเข้ามา ได้ยินว่าคุณมาหาผมเหรอครับ ลาดเอ่ยถาม ค่ะ คือจำฉันได้ไหมคะ อรุณีที่เป็นนักข่าว ที่เคยทำข่าวลักลอบตัดไม้เมื่อคราวก่อนนะคะ อ๋อ จำได้ครับ เพิ่งรู้ว่าคุณรู้จักคนงานของผมด้วย ลาดดักคอ คือว่าเราเคยเจอกันมาก่อนค่ะ ตอนนั้นนินาเขาช่วยเหลือเราไว้ ก็เลยกอดขอบคุณเขานะคะ แหม บังเอิญจังเลยนะครับ ขอบคุณที่ให้นีพบนะคะ คุยกันที่ไหนดีคะ งั้นเชิญบ้านผมดีกว่าครับ ลาดเดินเลี่ยงมาคุยกับนินาตามลำพัง เธอนี่มันมีเรื่องให้ประหลาดใจได้ตลอด ในวันหยุด ลาดได้พานินามาเที่ยวที่หมู่บ้านบนดอย เธอเอาแต่ช่วยงานจนไม่มีเวลาได้พักผ่อน เมื่อขึ้นไปบนเขาที่จุดชมวิว สวยจังเลยค่ะ ไง หายเหนื่อยเลยใช่ไหม ตรงเนี้ยฉันจะให้คนงานมาช่วยชาวบ้านสร้างหอสังเกตการณ์ พอเสร็จจะเห็นวิวไกลยิ่งกว่านี้อีกนะ คุณก็เลยจะให้พวกชาวบ้านช่วยกันสอดส่อง และช่วยกันปกป้องผืนป่า มาค่ะ จะให้ฉันช่วยอะไรบ้าง ลาดชะงักไปเมื่อได้เห็นความเข้าใจและสีหน้าของนินาที่เต็มไปด้วยความกระตือรือร้น นินารู้สึกร้อนใจ กลัวศักดิ์จะหลอกดารา จึงโทรศัพท์ไปบอกให้อรุณีช่วยหาข้อมูล หลังจากที่เธอได้เห็นข่าวในหน้าโซเชียล วันหนึ่งในขณะที่ลาดและนินาพากันลงมาจากบนดอย ระหว่างทางได้ถูกคนร้ายลอบทำร้าย ลาดบาดเจ็บ นินาจึงต้องประคองเพื่อหลบหนีไปด้วยกัน อีกไกลไหมคะ กว่าจะถึงหมู่บ้านที่คุณว่า นินาเอ่ยถาม ดูจากลำธารที่เริ่มกว้างขึ้น น่าจะอีกไม่ไกล ก็จะเจอหมู่บ้าน ถ้าหากเธอไปคนเดียว แต่ถ้าแบกฉันไปด้วยอีก มันจะนานแน่ๆ ว่าแล้วลาดก็ค่อยๆผลักตัวออกจากนินาแล้วบอกอย่างเด็ดเดี่ยว ไปซะ นินา อันตรายที่จะมาเสี่ยงกันทั้งคู่ รีบไป เธอต้องไปให้ถึงหมู่บ้านก่อนเย็นนี้ พูดอะไรของคุณ ฉันหาที่ซ่อนหลบพวกมันได้ ไป ลาดไล่อีกครั้ง ไม่ ก็คุณบอกว่าเราต้องรอดไปด้วยกัน นินา ทำไมดื้อแบบนี้ มันอันตราย เธอไม่กลัวหรอ กลัว กลัวมากๆ แต่ฉันหนีไปไม่ได้ จะเป็นอะไรก็ต้องเป็นด้วยกัน ตายก็ตายด้วยกัน คำพูดของนินาทำให้ลาดอึ้งไป เธอไม่กลัวตายเหรอ กลัวค่ะ แต่ฉันทิ้งคุณไม่ได้ นินาบอกอย่างเด็ดเดี่ยว เธอนี่มันบ้าจริงๆ ฉันจะถือว่าเป็นความชมนะคะ เราต้องไปด้วยกัน ต้องไปถึงหมู่บ้านด้วยกัน ลาดถึงกับพูดไม่ออก ในที่สุดก็แพ้ใจนินา เวลานี้ลาดไม่สามารถจะมองนินาเหมือนเดิมได้อีกต่อไป คนร้ายตามลาดมาทันพอดีและเกือบจะฆ่าได้ แต่นินาพยายามช่วย ระหว่างนั้นออนและกำลังตำรวจก็มาถึงและสามารถจับตัวคนร้ายไว้ได้ทั้ง3คน แต่ในใจลาดก็ยังสงสัยในตัวนินาจึงมาคุยกับกร คุณลาดอยากให้ผมช่วยสืบ กรถามอึ้งๆ ครับสารวัตร จำนินาได้ใช่ไหมครับ ลาดเอ่ยถาม ได้สิ แต่ว่าเด็กคนนี้ผมได้ยินมาว่าคุณเหมือนจะสนิทสนมเป็นพิเศษ กรกระเซ้ายิ้มยิ้ม อย่าเข้าใจผิดนะครับ ผมไม่ได้สงสัยว่านินาเป็นคนร้ายอะไรหรอก แล้วคุณจะให้ผมช่วยอะไร ผมยินดีช่วยด้วยความเต็มใจ วันต่อมาขณะที่ลาดรับรู้ว่านินาเป็นเพื่อนของอรุณีก็ยิ่งสบายใจ เขาจึงเรียกนินามาที่มุมดูดาวของเรือนใหญ่ คุณเรียกฉันมามีอะไรหรอคะ อ๋อ ฉันมีของตอบแทนเธอน่ะ นินา ฉันมีความสุขมากรู้ไหม ที่เธอมาอยู่ข้างๆฉันตอนนี้ ลาดก้มลงกระซิบถามใกล้ๆ จนนินาใจเต้นรัวไม่เป็นสั่น ได้หรือเปล่า นินา เธอจะมายืนอยู่ข้างๆฉัน เหมือนกับพ่อกับแม่ฉันหรือเปล่า คือฉันไม่รู้ค่ะ ไม่รู้หรือว่ายังไม่อยากตอบก็ได้ ฉันรับปากแล้วว่าจะไม่แกล้งเธอ วันนี้จะปล่อยเธอไปก่อน แต่ฉันจะรอคำตอบของเธอนะ นินา และขอบอกเอาไว้ก่อน คนอย่างนายลาดไม่ใช่คนที่จะเปลี่ยนใจง่ายๆนะ ส่วนนินาได้ฟังจากปากของลาดแล้วก็แอบคิดในใจ ในที่สุดฉันก็ได้ความรักที่ฉันได้ออกแบบไว้จากคุณ จริงแล้วฉันตั้งใจจะมาขอบคุณที่ช่วยฉันในวันนั้น แต่เมื่อเห็นคุณทะนงตัวไม่สนใจ ฉันเลยอยากจะเอาชนะคุณ แต่เมื่อสัมผัสตัวตนของคุณจริงๆ ทำให้ฉันรักคุณ ในขณะที่วันต่อมา กรได้เข้ามาบอกว่า นินาทองการเป็นแค่ชื่อนามสกุลหลอกๆ แต่ความจริงเธอเป็นลูกสาวคนเล็กของตระกูลนี้ ชื่อเต็มๆของเธอคือ นินารา เวระพานิช เมื่อพบหน้ากัน ลาดพยายามผลักดันให้นินาพูดความจริง คุณเอาอีกแล้ว ฉันบอกแล้วว่าไม่มีอะไร ไม่มีอะไรหรือว่าไม่กล้า เธอจะเก็บงำไว้อีกนานแค่ไหน ทำไมถึงไม่เชื่อใจฉันบ้าง นินามองหน้าลาด เห็นสายตาที่หนักแน่นนั้นแล้วทำให้หัวใจเต้นระรัว จึงตัดสินใจพูดความจริง ว่าที่เธอขึ้นมาที่เชียงราย ก็เพื่ออยากขอบคุณเขาที่ช่วยชีวิตเธอในวันนั้น และมีบางสิ่งอยู่ในใจที่อยากสะสาง และเมื่อสัมผัสใกล้ชิดจริงๆ ก็ทำให้เธอหลงรักเขาอย่างหมดใจ เพราะเขาคือคนที่เธอออกแบบไว้ในฉบับความรักของเธอ นินา ลาดกอดนินาเอาไว้แน่น เธอน่ะเห็นโก๊ะโก๊ะเปิ่นเปิ่นซุ่มซ่าม แต่ก็ใจเด็ด กล้ามาตามหาใจตัวเอง ลาดเอ่ยอย่างจริงใจจนนินาเอียงอาย แต่ก็มีความสุขมาก ลาดหอมหน้าผากนินาเบาๆก่อนจะกอดกระชับร่างเล็กเอาไว้แนบแน่น